นะครับ ก็มีการนะครับดำเนินการนะฮะ นะครับหลังจากที่มีประกาศเนี่ยนะครับก็ ในส่วนของจังหวัดเนี่ยนะครับก็มีการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนะครับ แล้วก็ในส่วนของอำเภอเนี่ยนะครับก็มีนะครับการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนะครับ ซึ่งในส่วนของจังหวัดเนี่ยและของอำเภอเนี่ยนะครับก็มีความคืบหน้า นะฮะไปแล้วนะครับมีความคืบหน้ามาเกือบ2 เดือนแล้วมั้งประมาณเดือน2 เดือนแล้วนะครับในเรื่องของการดำเนินการเนี่ยแต่คราวนี้ว่าในส่วนของ ที่ อำเภอเราเนี่ยนะครับที่มาหารือกันมาประชุมกันก็คือเนื่องจากว่าการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของบุคลากรเรื่องโครงสร้างเรื่องอะไรเนี่ยนะครับมันเป็นอำนาจของท่านผู้ว่าการจังหวัด เราก็เลยจะต้องส่งร่างคำสั่งเนี่ยนะครับไปให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดพิจารณาแล้วก็ท่านก็ได้เซ็นมาเมื่อสักอาทิตย์2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็เลยเป็นที่มาว่าเราก็อยากมีการพูดคุยนะมีการปรึกษาหรือในเรื่องของการทำงานนะครับอันนี้ก็ เป็นเรื่อง ที่แจ้งให้ท่านทราบนะครับในเรื่องของ 1.1 เนี่ยนะครับก็อยากเรียนเพิ่มเติมนะครับว่า ในเรื่องของศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยนะครับในเรื่องของศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยก็ ถือว่าเป็นนโยบาย ของรัฐบาลเลยนะครับเป็นนโยบายของรัฐบาลเลยนะครับก็ ไม่เฉพาะ มหาดไทยนะไม่เฉพาะกระทรวงใดหรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับทาง รัฐบาลก็ถือว่าเป็นของทุกส่วนราชการนะครับ ที่จะต้องให้ความร่วมมือที่จะต้องช่วยกันดำเนินการนะครับทั้งวัสดุอุปกรณ์ นะครับบุคลากรนะฮะเรื่องงบประมาณต่างๆนะครับถ้ามีกรณีที่จะต้องบูรณาการเนี่ยนะครับในเชิงนโยบายเราก็ทุกส่วนนะต้อง มาให้ความร่วมมือกันอะไรกันในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ ในการปฏิบัติเนี่ย นะที่ผ่านมาเนี่ยในเริ่มมีการตั้งแล้วก็นั่นเนี่ยนะครับก็มีการรายงานนะครับมีการรายงานผลการงานเนี่ยนะให้จังหวัดให้ส่วนกลางเนี่ยทุกสัปดาห์นะฮะทุกสัปดาห์ นะครับก็มีแบบฟอร์มรายงานนะทาง คอมพิวเตอร์นะทางอินเทอร์เน็ตนะฮะอันนี้ก็เป็นนโยบายในส่วนที่อำเภอนะครับจะต้องรายงานนะผลการดำเนินการ นะครับในส่วนของจังหวัดเนี่ยก็เรียนว่านโยบายของท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยนะครับท่านก็บอกว่า ในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับให้กับพี่น้องเนี่ยนะโดยเฉพาะในเรื่องศูนย์ดำรงธรรมเนี่ย หลักอันแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือว่าอยากให้ใช้ระบบในเรื่องของการอำนวยความยุติธรรม ในเรื่องของการไกล่เกลี่ยประนีประนอมข้อพิพาทในเบื้องต้นก่อน นะครับท่านว่าอย่างนี้นะครับถ้าเรื่องร้องเรียนหรือปัญหาต่างๆเนี่ยสามารถจบได้ ด้วยการพูดคุยกัน นะด้วยการปรึกษาหารือกันอย่างเช่นที่ดงเค็งเนี่ยนะครับที่ท่านผู้อาวุโสไป แก้ปัญหาใหม่นั่นก็จบนะจบด้วยการพูดจาพูดคุยกันนะครับ นะตรงนี้ก็คือเป็นนโยบายนำเลยของท่านผู้ว่าการจังหวัดนะอยากให้ มีการพูดคุยนะเจรจาจบก่อนจบในส่วนของการไกล่เกลี่ยการประนีประนอมข้อพิพาทการอำนวยความเป็นธรรมนะตามกระบวนการขั้นตอน แต่ถ้ามันจบไม่ได้จริงนะในส่วนนี้ก็เข้าไปสู่ในเรื่องของ ระเบียบกฎหมายนะในเรื่องของการดำเนินการนะก็ต้องอาจจะตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะ ตามขั้นตอนนะว่าใครผิดใครถูกอะไรยังไงนะแล้วก็เข้าข้อกฎหมายประเภทไหนอะไรยังไงนะครับก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะครับนี่คือหลักของท่านผู้ว่าการจังหวัดจริงๆก็อยากให้จบ นะด้วยการพูดคุยกันอะไรกันนะครับตรงนี้นะครับ ก็ต้องเรียนว่านะครับในส่วนของจังหวัดเองเนี่ยตอนนี้เนี่ย ศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดเนี่ยก็มีความก้าวหน้านะครับในการดำเนินการอย่างมากเลยนะครับ โดยนโยบายท่านผู้ว่าการจังหวัดก็สอดคล้องกับที่คสช.ที่ผมอ่านให้ฟังเนี่ย นะครับท่านก็จะบูรณาการ ทุกส่วนราชการเนี่ยนะครับ เอาผู้แทนของส่วนราชการเนี่ยนะครับขอเอาตัวมา ช่วยนะครับในศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดนะ โดยเฉพาะผู้ที่ดำรงตำแหน่งนิติกรอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะขอตัวมาช่วยกันอะไรกันนะฮะมาทำงานกันเกือบตลอด 24 ชั่วโมงนะครับซึ่งก็ ในส่วนของจังหวัดเนี่ยนะครับก็ภาพรวมก็การดำเนินการนี่ ก็ถือว่านะครับ ประสบผลสำเร็จนะครับผลสำเร็จนะครับก็ ตรงนี้ก็อยากจะนำเรียนนะครับให้ทางท่านที่ประชุม ได้รับทราบนะครับแล้วก็ เดี๋ยวในวาระต่อไปเนี่ยก็อยากจะปรึกษาหารือว่าในส่วนของอำเภอเราเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยบอกว่าศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยตอนนี้ก็คือ ในส่วนของนายอำเภอเองหรือหัวหน้าส่วนหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือถ้าไม่เล่นเรื่องนี้ <laughs> ถ้าไม่เล่นเรื่องนี้ถ้าไม่มาจับเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่รู้จะทำเรื่องอะไรแล้วนะครับว่าจริงๆท่านนายกก็พูดอยู่ตลอด นะในเรื่องของการขับเคลื่อนในเรื่องของศูนย์ดำรงธรรมนะครับคือถ้ามันจบอยู่ที่อำเภอจบอยู่ที่จังหวัดเนี่ย ก็จะ happy นะครับ ในส่วนว่าถ้ามีปัญหามีเรื่องร้องเรียนหรือเป็นกลุ่มอะไรแล้วไม่จบในระดับอำเภอ ไม่จบจังหวัดไปที่ส่วนกลางเนี่ยก็จะมีปัญหา นะครับท่านก็เคย พูดในลักษณะนี้นะครับก็ อยากให้นะครับในส่วนของเราเนี่ยนะครับอยากปรึกษาหารือกันโดยเรามีโครงสร้างแล้ว มีคำสั่งมีอะไรต่างมีผู้รับผิดชอบแล้วนะทำไงเราจะขับเคลื่อนนะขับเคลื่อนได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับอำเภอเองตอนนี้ก็ นะมีศูนย์ บริการนะครับมีกำนันผู้ใหญ่บ้านมาให้บริการข้อมูลข่าวสารให้คำแนะนำอะไรต่างมีรับเรื่องร้องเรียนอะไรต่างก็ตามขั้นตอนนะครับ ในส่วนของ ส่วนราชการเองนะฮะก็คุยกันนะฮะคุยกันแต่ว่าเซตระบบยังไม่เซตว่าในส่วนราชการนี้เราจะเอายังไงนะในเมื่อเป็นศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแล้วทุกส่วนต้องมาช่วยกันทุกส่วนต้องเกี่ยวข้องหมดท่านเกษตรท่านสาธารณสุขนะครับราชการอำเภอ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจอะไรต่างๆก็ต้องช่วยกันองค์กรปกครองท้องถิ่นเช่นเดียวกันนะครับองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับก็ ท่านก็คงมีนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหา นะรับเรื่องร้องเรียนแก้ปัญหาได้ไม่ได้เนี่ยท่านก็มีไอ้ตรงนี้เราจะบูรณาการนะฮะเราจะเก็บข้อมูลหรือจะประสานการปฏิบัติยังไง แล้วทีนี้ก็คือให้ไปถึงอีกหมู่บ้านอีกนะครับเป็นศูนย์ดำรงธรรมของหมู่บ้านแล้วก็ไปกันตามช่องทางตอนนี้ครับเราจะ บูรณาการหรือจะพูดคุยยังไง ล่าสุดนี่ในส่วนของศูนย์ดำรงธรรมท้องถิ่นมีไหมสั่งการมายังเนาะ มียังท่านปลัดโนนธาตุ
ยังไม่มีครับ
ยังไม่เห็นเป็นเอกสารเนาะ
มี
รู้สึกว่าจะเป็นเชิงนโยบายด้วยนะแต่ว่ายังไม่เห็นหนังสืออาจจะเป็นศูนย์ดำรงธรรมท้องถิ่นด้วยนะต่อไปเนี่ยถ้าเห็นเขาจัดเอกสารอยู่แต่ผมไม่เห็นตัวในเรื่องของ หนังสือสั่งการนะครับนะต่อไปก็อาจจะเป็นศูนย์ดำรงธรรมท้องถิ่นซึ่ง ตั้งอยู่ที่อบต.หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะฮะอันนี้ ก็นำเรียนนะครับนำเรียนเป็นเรื่องที่ประธานแจ้งให้ทราบนะครับก็ ขออนุญาตไปที่ระเบียบวาระที่2นะครับเรื่องรับรองใบงานการประชุมไม่มีนะครับ ก็ขออนุญาตไปที่ระเบียบวาระที่3นะครับเรื่องเพื่อทราบและ ปฏิบัตินะครับเชิญทางฝ่ายเลขาครับ
ครับกราบเรียนท่านนายอำเภอหนองสองห้อง ท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ ผมสัมภาษณ์ศรีหงษ์ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองนะครับ ในฐานะเป็นเลขา ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอหนองสองห้องนะครับ ก็ขออนุญาต ชี้แจงตามระเบียบวาระการประชุมนะครับ 3.1 นะครับ ตามที่ท่านนายอำเภอท่านได้เรียนให้ที่ประชุมได้ทราบว่า ได้มีคำสั่งของจังหวัดขอนแก่นนะครับที่ 3706/2557 ลงวันที่ 22 กันยายน 2557 นะครับ ก็ได้ส่ง ไปตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับ ในที่ประชุมนี้ก็เลยไม่ได้ถ่ายเอกสารให้ท่านทุกท่านนะครับ ก็ จะเรียนชี้แจงในรายละเอียดสักเล็กน้อยนะครับว่า คำสั่งจังหวัดขอนแก่นนั้น มีรายละเอียดเป็นอย่างไรแล้วก็นโยบายที่เกี่ยวข้องเป็นยังไงนะครับ ตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับได้มีประกาศเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมนะครับเป็นฉบับที่ 96/2557 เนี่ยนะครับก็ได้เน้นหนักให้มีการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมขึ้นนะครับซึ่ง หน้าที่ของศูนย์ดำรงธรรมนั้นก็มีด้วยกันหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาของประชาชนโดยมีเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาให้เกิดความรวดเร็ว เป้าหมายอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานใดก็ต้องแก้ปัญหาให้เกิดความรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นงานทุกอย่างที่ จะทำที่จะรับเรื่องเนี่ยมันก็มีด้วยกันหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นการ แก้ไขปัญหา การทำงานตามนโยบายของรัฐบาลนะครับการป้องปัดภัยพิบัติสาธารณะการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การป้องกันและปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่าและทรัพยากรธรรมชาติการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวการค้ามนุษย์ การ คุ้มครองป้องกันและช่วยเหลือประชาชนผู้ด้อยโอกาสให้รับความเป็นธรรมการบังคับการใช้กฎหมาย นะครับให้เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ให้เกิดความสงบเรียบร้อยในสังคมนะครับซึ่งก็เป็นคำที่กว้างนะครับ แล้วก็ รวมทั้งการบริการข้อมูลข่าวสารการรับ เรื่องปัญหาความต้องการนะครับข้อเสนอแนะ ของพี่น้องประชาชนนะครับรวมทั้งเป็นศูนย์บริการร่วมแบบเบ็ดเสร็จตามความเหมาะสมของสภาพพื้นที่ นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ ครอบจักรวาลนะฮะถ้าพูดถึงนะฮะ